เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับเปีย กับ เอางาไม้เลี้ยวเปีย ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับสวัสดีพวกมึงทุกตัวเอ้ยทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อมาเกมนี้นะครับ ก็เอาไว้ในช่องของจ่าเอี้ยง Channel นะครับสามารถไปย้อนดูรับชมรับฟังได้นะครับก็คือเกมแวมไพร์นะครับแวมไพร์ Charm แชมป์เฮียอะไรทุกอย่างนะครับหรือว่านาง แวมไพร์นะครับเพื่อนๆของค่าย PG สล็อตก็ช่องนี้รู้สึกว่ายังไม่เคยอัพเลย นะครับก็ไม่ค่อยมีคนเล่นอีกหนึ่งเกมเกมสายปันนั่นเองนะครับเพื่อนๆลุ้นเข้าฟรีเอา นะครับก็ทุนนี่ 3,000 ถ้วนเลยแต่จะเล่นแบบไหน bet เท่าไหร่ ตามดูได้ในคลิปนี้ละกันก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็joker นั่นเองนะครับจะ4เกม นะครับ7รอบไอสัตว์ คือพูดง่ายๆมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่ละรอบจะมีแอดมินแจ้งไว้คนละชั่วโมงชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปนะครับแต่การแจ้งเกมมันก็มา 100% นะครับเพื่อนๆนะครับของแบบนี้มีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet กดธรรมดากด auto แล้วก็สำคัญคือทุนนะครับบางทีกว่าเกมจะจ่ายปาไป10นาทีนะครับประมาณนั้นนี่ยกตัวอย่างนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยมา ทุน3ถ้วน เล่นได้แค่นี่ครั้งที่3กูจำได้แม่นเลยไม่ค่อยเล่นอุ้ย scatter 3เกมนี้ เดี๋ยวเคาะธรรมดาก่อน แก้วก็ signature เกมนี้จะเป็นตัวสุ่มนะนะครับเป็นตัวขยายแถว มันจะมีตัวสุ่มมาให้ ยังไงโอ้โหดูดไวมาก ดูดไวจัดๆ400แป๊บเดียว ก็ข้างนอกไม่ค่อย work เกมนี้ต้องลุ้นในเกมอ่ะ ส่วนมากมันออกแต่ตัวอักษรนะตัวขยายแถวอะ โอ้โหแป๊บเดียว500อีเหี้ย เดี๋ยวไม่จ่ายมึงกูข่มขืนทำเมียแม่งเลยเดี๋ยวอีแวมไพร์ นี่มาแล้วซุม โอคิว โอ้ยสีแถวสวยว่ะ มันน่าจะแรงนะ300ค่อยยังชั่ว มาไป30โดดเบ็ด40 นี่ยังไงต่อ หายไป500ฟรีเกมยังไม่ลุ้นเลย กูเริ่มรู้แล้วว่าคนทำไมไม่ค่อยเล่นน่าจะ <laughs> ไอสัตว์เล่นยากที่ผายเลยถ้าไม่เข้าฟรีเกมนี่บรรลัยเลย โอ้โหนิ่งจัด700แล้วซุ่มตัวแรงหน่อยเลย เอาแก้วโลหิต2แถวปัดโถเอ้ย ไม่แรง รอบนอกไม่แรงไม่น่าสนใจ ในเกมโอเคอยู่ โอ้โห โลหิต เอ้ยนิ่งเลยอะ โอ้โหหายไป1,000แล้ว104เน่าจัด โอ้ฟรีเกมไม่เชียร์หน่อยเหรอ โอ้โหยวบยวบยวบเลยตอนนี้ครู หายไปยวบยวบยวบ นี่ลุ้นแล้ว ลงไหม มาไหมมาโอ้โห นี่อยู่ที่การขยับเบ็ดจริงๆเลยสายปัน ปรับเบ็ดเดียวรู้เรื่องเข้าฟรี50โอ้โหเป็น A ตายกูเป็นลมเลย โอ้โห เป็น A มันจะแรงอะไร250โอ้โหเป็นตัวอื่นไม่ได้เหรอวะ A 3แถว250 E ได้ไหมโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้โอ้4แถวโอ้ยเกือบเต็ม4แถวมันออกยากเกมนี้ 1,000 มันต้อง ส่วนใหญ่มันออก3แถวอะ2แถว3แถวอะ4แถว5แถวนี้ยากเลยเฉพาะ5แถวนี้ ยากสัสๆ3หมุน โอ้โหจ่ายยังกับเบ็ด10ตอนนี้โอ้โหจบซะแล้ว1670กูทำใจตั้งแต่ตัวได้ตัว E แล้วไอเวน โอ้3,600ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ทำท่าจะจมทุนแล้ว 3,500บวกน้อยมากบวกนิดเดียว ลัคกี้ก็ไม่ได้แจ้งด้วยเกมนี้คนก็ไม่ค่อยเล่นกันมันไม่ใช่เกมกระแสอะเกมนี้ ลองดูเบ็ด100ไหนๆแล้วปรับ auto บ้างดีกว่า ฮึบ K 200โอ้50 auto จ่ายไหม300ฮึบ นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลย60ยับแล้วกูธรรมดาดีกว่า โอ้โห ยังไงเพื่อน คิว 3แถว300ปัดโถนี่เบ็ดร้อยนะเฮ้ย โอ้โห 2,500อีกแล้ว โอ้โห กู แม่งพลาดมากเลยเข้าเล่นเกมนี้ มีกี่บวกแท้ๆนี่กลับมานี่เน่าอีกแล้วลองดู200เอาขยาย โดด200แล้วโดดด้วยความโมโห 600ปัดโถเอ้ยนี่เบ็ด200นะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห900หมดก็หมด520ขยายอีกแล้ว คิวโอ้โหเฮียโอ้4แถวด้วยโอ้โหได้ตัวแพงนี่บรรลัยเลย โอ้ย2,000โอ้โหได้ตัวแพงนี่ เลือกได้เลยนะ แม่งออกอักษรออกอีกแล้ว A โอ้โหจบพีเลย A โอ้เมื่อกี้เหลือ800นะพวกมึง เดี๋ยวอยู่ในเกมอยู่เท่าทุนอยู่ โอ้โหสู้กันมันอีเหี้ยนี่ มาไหมเพื่อนลุ้นรอบสอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหน่าจะไม่ได้ เอาโอ้โห ฟรีเบ็ดร้อย โอ้โหเข้าสวยด้วย ไม้กางเขนตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้ได้อยู่เพื่อนคอยออกดี โอ้โห โอ้โหเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหสองแถว สี่หมุน สามแถวโอ้โหไม่สี่แถววะ 1,000โอ้โหใจเน่าจัดดอกสุดท้าย สองแถว300โอ้โหแม่งพอกู ไม่ปั่นแม่งแหละ 1,790ไอสัตว์รอบที่แล้วก็พันกว่าบาท1,760มั้งถ้าจะไม่ผิดโอ้โหอันนี้ยื้อกันมันเลย เกือบเย่เหมือนกันเกือบตุยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็มาเล่นด้วยความคิดถึงนะครับเพราะว่า เพิ่งกลับมาปั่นในของจ่าเอี้ยง Channel นะมาย้อนรับชมรับฟังได้นะครับกับเกมแวมไพร์แวมไพร์แชมป์แวมไพร์ Charm อะไรก็ว่านไป นะครับวันนี้โอ้โหสู้กันมันเลยเกม โอ้ย จ่ายเน่ามากพูดตรงวันนี้แต่ยังดีนะครับที่รอดแล้วก็บวกมาประมาณ 1,500 นะครับตีมกลมทุน 3,000 ตอนนี้ 4,492 ขาด8 บาทครบ 500 นะครับบวกพันกว่ายอมไหมนะครับเกือบตุยแล้วด้วยนะครับเหลือประมาณ 700-800 มั้งตอนนั้น ก็เกมนี้นอกกระแสนะครับเพื่อนกูรู้สาเหตุแล้วที่คนไม่เล่นเพราะอะไรนะครับก็เพราะแบบนี้เลยไอ้สัตว์เล่นยากจริงๆนะครับเพื่อนในเกมก็ ทำไมได้4แถวก็จบเหตุเลยอ่ะ ก็ก่อนจากไปฝากมือกด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ